ว่ายอมรับว่าเป็นคนที่ติดตามทวงเงินจริงเพราะว่าได้รับมอบหมายให้เป็นคนกลางติดตามเรื่องให้กับทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันว่าภรรยาของอธิบดีโจเป็นฝ่ายเสนอมาเองว่าจะให้เงินก่อน 100,000 บาทแต่ปรากฏว่าจ่ายไม่ครบก็เลยทำให้เลขาตูนต้องเป็นคนที่ติดตามทวงถามก็เป็นที่มาของแชทที่ทางภรรยาอธิบดีเอามาปล่อย เงินที่ทางฝ่ายภรรยาอธิบดีจ่ายมามีแค่ 60,000 ทั้งนั้นที่ตกลงกันไว้ที่ 100,000 เพราะฉะนั้นเลขาตูนก็บอกว่าเธอก็มีหน้าที่ต้องติดตามทวงตลอดไม่อย่างนั้นก็อาจจะถูกมองว่าเธอเป็นคนที่งุบงิบเงินไป
พอเขาตกลงกันเสร็จหนูเป็นคนรับเรื่องประสานเพราะหนูอยู่ด้วยกันตรงนั้นตลอดเวลาค่ะ เข้าใจไหมคะ ค่ะแล้วหนูก็เป็นคนที่เขาเป็นคนบอกหนูว่าเขาจะขอจ่ายเท่านี้ก่อนเขาขอผ่อนจ่ายก่อนเขาก็บอกยอดหนูมาแล้วหนูก็ต้องประสานต่อไปทางด้านนู้นว่าเขาจ่ายเท่านี้ก่อน
แล้ว
แค่นั้นเอง
มันเป็นเงินอะไรล่ะไอ้เงินก้อนเนี้ยที่คุณต่อรองกันอยู่เนี่ยเป็นเงินค่า
หนูไม่ได้เป็นคนต่อรองเขานะคะก็คือการตกลงของเขาอะค่ะถ้าเกิดเขาอ่านแชททั้งหมดที่เขาคุยกับหนูอะมันจะได้ข้อสรุปมากกว่านี้ค่ะแต่เขาแคปมาแค่บางส่วนที่ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าหนูเป็นคนรีบ เขาเป็นคนตกลงกับหนูว่าเขาจ่ายผ่อนจ่ายให้แล้วก็จ่ายไม่ครบตามจำนวนที่เขาบอกหนูก็ต้องตามให้ในฐานะที่หนูเป็นคนประสานถ้าเกิดตามคือตูนไม่ได้ตามแบบว่าตามเพื่อตัวเองนะคะแต่เป็นการตามที่เขาตกลงว่าเขาจะจ่ายเท่านี้แล้วเขาไม่จ่ายก็เลยต้องตามค่ะเขาบอกว่าจะโอนมา100,000แต่เขาโอนมา50,000ทีนี้ตูนก็เลยต้องบอกว่าถ้าพี่โอนมาแบบนี้แล้วคนอื่นเขาจะคิดว่าหนูงุบงิบหรือเปล่าถ้าเกิดไปอ่านตามแชทนะคะแล้วหนูก็บอกว่า ถ้าพี่โอนมาไม่ตรงแบบเนี้ยหนูก็ซวยสิคะคนที่เป็นคนประสานหนูก็ซวยสิ นี่คือเรื่องที่หนูต้องตามให้เขาเท่านั้นเองค่ะ ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยค่ะ
สตังค์เป็น
นี่ เป็นพี่หมวย
นักข่าวยังถามด้วยนะคะว่าคุณเจ๋งสนิทกับพี่ศรีไหมคุณเจ๋งยอมรับว่าทำงานตรวจสอบหน่วยงานที่ทุจริตร่วมกันหลายคดีมีหลายเรื่องที่มีข้อมูลตรงกันก็จะมาทำงานด้วยกันก็เท่านั้นเองยอมรับว่าเจ๋งกับศรีสุวรรณร้องเรียนกันบ่อยส่วนใหญ่ก็ร้องเรียนให้ตรวจสอบองค์กรแต่เขาไม่เคยไปเรียกรับเงินใคร มีหลายประเด็นเลยนะคะที่มีการแถลงมีการชี้แจงออกมายังมีประเด็นเรื่องคุณเจ๋งกับคุณตูนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไหมเพราะว่ามีการแต่งตั้งเรื่องนี้คุณเจ๋งบอกว่าตัวเขาถูกปลดในวันที่ 18 ธันวาคมปี 66 ซึ่งเป็นช่วงก่อนวันเกิดเหตุขณะที่เลขาตูนถูกแต่งตั้งในวันที่ 16 ธันวาคมแต่ว่าเหตุเกิด 21 ธันวาคมดังนั้นก็อาจจะไม่เข้าข่ายว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเรื่องนี้ยังไม่ขอเปิดเผยนะคะคุณเจ๋งบอกว่าก็จะเป็นข้อต่อสู้ในทางคดี ประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ผู้สื่อข่าวถามก็คือหลายคนสงสัยว่าทั้งคู่เป็นอะไรกันทางคุณเจ๋งและเลขาตูนยืนยันนะคะว่าเลขาตูนก็เป็นแค่เลขาเท่านั้นยายของเลขาตูนเป็นแกนนำคนเสื้อแดงที่อุตรดิตถ์สนิทกับคุณเจ๋งพอเห็นแววว่าน่าจะเล่นการเมืองได้ก็เลยชวนมาร่วมงานเท่านั้นเองเลขาตูนก็ย้ำด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเราสนิทกันทั้งครอบครัว
ครับเนี่ยนะฮะ โอ้โห ทีนี้ทางคุณเจ๋งเองเนี่ยก็ถูกถามอีกนะฮะบอกว่าเนี่ยถามจริงๆเถอะไปรู้จักกับทางคุณเอกลักษณ์หรือเปล่าผู้ต้องหาที่โดนออกหมายจับคนล่าสุดเนี่ยที่ไปร่วมทีมตบทรัพย์ใหม่เนี่ยรู้จักไหม คือเขาบอกว่าก็รู้จักนะเขารู้จักกับดร.เอกจริงๆใช่ไหมฮะ
รู้จักจริงค่ะแต่ว่ารู้จักในฐานะที่เป็นคนที่ทำธุรกิจด้วยกันพูดคุยกันในเรื่องโครงการต่างๆอย่างเช่นโครงการวิ่งแล้วที่ตำรวจไปจับนายเอกลักษณ์จากเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงต่อกับเจ๋งคุณเจ๋งยืนยันนะคะว่าไม่เคยโอนเงินหรือว่ารับเงินโอนจากดร.เอกทุกครั้งที่ไปร้องเรียนเรื่องการทุจริตของหน่วยงานต่างๆดร.เอกไม่เคยรับรู้หรือว่าเกี่ยวข้องแล้วตำรวจไปจับดร.เอกทำไมคุณเจ๋งก็ยังสงสัยอยู่ค่ะ
นะ
ทราบไหมคะวันนี้ว่าเขามีการไปจับผู้ต้องหาเพิ่มในคดีนี้
มีด้วยเหรอ
ค่ะ ทราบไหมคะคุณเอกรู้จักไหมคะรู้จักคุณเอก
ยังไม่เห็นข่าวเลย ยังไม่เห็น
ทราบข่าวหรือยังคะว่ามี
ยังเลย
ปปมีการไปจับตัว รู้จักเรารู้จักไหมคะ
เคยรู้จัก
คุณเอกนะคะ
เขา
รู้จักกันนานหรือยังคะ
เขาเคยเอาโครงการอะไรมาให้มาวิ่งให้ผมอะไรเงี้ยประมาณนี้ นะ
เคยรู้จักกันมากไหมคะ
ครับรู้จัก
แต่ว่าเขาไม่ได้คุยกับพี่เจ๋งโดยตรงใช่ไหม
ไม่ได้คุย
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเลยใช่ไหมเห็นข่าวใช่ไหมคะ
ไม่เห็นเลย
ตัวแล้ว
ไม่จริงเหรอ
ใช่ใช่
อ้าวแล้วไปโยงใหญ่ไงอะไรกันเยอะแยะไปหมดอ่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมฮะมันมีอีกจุดหนึ่งครับที่คุณเจ๋งเองเนี่ยพยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจนะก่อนที่จะเดินออกมาจากไอ้ตรงที่จุดแถลงข่าวเนี่ยนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับคือแกหยิบพาน มาสาบานเอาลองฟังหน่อยตรงนี้
ผมเอาธูปเทียนมา เพื่อจะขอสาบานว่า เรื่องทั้งหมด ที่มีการกล่าวหาว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้อำนาจหน้าที่ โดยมิชอบและไป ทำข้อกล่าวหานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ เรียกทรัพย์ เพื่อประโยชน์ตนเองและผู้อื่น ถ้าผมเป็นเช่นนั้นผมเป็นแก๊งตบทรัพย์เป็นแก๊งตบทรัพย์เป็นแก๊งรีดทรัพย์ ขอให้ผมยันเป็นไป ถ้าหากแม้ว่า ผมไม่ได้เป็นดังนั้น ขอบารมีพระแก้วมรกตศาลหลักเมืองพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้ ช่วยไปจัดการกับคนกล่าวหาผม ให้ไม่มีที่อยู่ให้ทุกข์ใจยิ่งกว่าผมร้อยเท่าพันเท่า และขอให้บุคคลที่กล่าวหาผม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ดีหรือสื่อมวลชนคนหนึ่งคนใดก็ดีที่คิดไปแบบนั้น รวมทั้งพี่น้องประชาชน คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ขอให้มีอันเป็นไปทั้งลูกทั้งเมียทั้งครอบครัว อย่าได้ผุดอย่าได้เกิดถ้ามีการกล่าวหาผม ถ้าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งตบทรัพย์เลยขอให้ผมมีวันเจริญขึ้นเรื่อยๆ